เป็นพันคน
รวมเป็นเสร็จเท่าไหร่คะยอดกฐิน
กำลังที่ พนักงานธนาคาร รวม สรุปสุทธิทั้งเงินสดและเงินผ่อนโอ้โห ทั้งเงินสดและทำบุญไปก่อนแล้วเป็น 540,716 บาท 1716 จับไก่สาธุ เอาสาธุพร้อมกันดังๆ สาธุ เอาพอพิธีกร
เข้าใจยากเลยที่ให้เบิ่ง ก็กระดิ่งเนาะ ก็สร้างมา
อ้าวพี่น้องทุกท่าน ทำจิต ให้เป็นสมาธิ รวบรวมจิตบ่ให้คิดไป ทางบ้านทางอื่น ช่วงระยะเวลานี้น้อมเอาจิต มาเป็นสมาธิ อยู่ใน ศาลาการเปรียญนี้ตั้งใจ พากันกล่าวคำถวายทานผ้ากฐิน ผ้ากฐินครั้งนี้เป็น สุดยอดครั้งสุดท้ายของปี 2566 มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้าย มื้อรวมยอดเป็นอานิสงส์มากที่สุด ฉะนั้นขอเรียนเชิญแขกทุกท่าน ทำจิตให้สงบเงียบ ต่อไปตั้งใจไหว้พระด้วย ประนมมือ กราบ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ กราบ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิกา สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิกา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอาเจ้าภาพทุกท่านก็ เอามือจับสู่ของทานของไผของมันเด้อ มา ไอ้ข้างหลังก็ เอากองกฐินนี่แหละ แต่ก็กันเด้อ แล้ว ต่อไป ว่าตามผมเด้อผมสิพาเอา อิมังมะยังภันเต สัพพริวารัง กฐินะจีวรทุสัง สังฆัสสะ โอโณชยามะ ภิกขุสังโฆ อิมัง สัพปริวารัง กฐินะทุสัง ปฏิคันหาตุ
โอ้ย ตายตายหลวงพ่ออภรเด้อ เว้าผิดเว้าผิดหลวงพ่ออภร100 บาทสาธุต่อยอด โอ้ยตาย ทานยังไงเลยครับท่านกรรมการครับ ต่อยอดครับ เอาไปแล้ว เอาไปตั้งเลย ตั้งตามอันนั้นตรงกลางตรงกลางเอาไว้ตรงกลาง ตัวใดอยู่ข้อเอาไว้ข้อ เบิ่งเขาพระเจ้าชื่อของพระเจ้าอยู่ แม่ศรีสุวรรณกับธีรพรนะ แต่ของแม่อนงเราตั้งตรงกลาง แม่อนงให้ผู้รับเป็นผู้ยืนเราเลย เราว่า ธีรพรไปใส่ใดก็จึงเอาเลยน้องของเธอนะ เธอไปนั่งตรงไปเธอไปนั่งนั่งกับเราเลย บุญเราเลย เนี่ยนะ
นั่งตรงไปตรงนั้นเด้อ
เดี๋ยวเพื่อนรวมยอดก่อนแล้วก็กล่าวคำถวายกล่าวคำถวายซึ่ง พระจะอุปโลกแล้วให้พรเสร็จพิธีกรวดน้ำเมื่อเลยวันนี้นะจะเมื่อก็เมื่อพระได้เงินละ <laughs> ว่าสนุกสนานไปเลยไปเอาเงินคืนไปมือ <laughs> 200 500มาคืนเลยเหรอ อ้าวยอดออกแล้วยอดไฟกำลังเคลียร์อยู่ เลขเงินสดก่อนแล้วยอดไฟ เลขเงินสดก่อนแล้วค่อยบวก ยอดต่อนะรวมทั้งหมด5,000 5,000เท่าไรเมื่อกี้นะลืม 5,870เอาสาธุพร้อมกัน สาธุ ถูกแรกถูกเด็ดเอาโลด ก่อน 09 แล้วล่ะ
ว่าแล้วมันจะเป็นเลขอันคนที่ตาย
ยอดรวมที่เป็นเงินสด 205,716 บาท ยอดเงินสด แต่ถ้าบวกกับที่เล้งเอาสร้างพระนะ ประมาณ 300,000 มาบวกนี่ก็เป็น 500,000 พอดี เพราะว่าเล้งเพิ่นบอกว่าคำเจ้าภาพที่ปั้นพระก็อยากมาร่วมกฐินนำนะแต่เพิ่นจ่ายไปก่อน เพิ่นก็ให้โบสถ์เขานำแต่เพิ่นเอ็ดเพิ่นให้สั่งไปแล้ว เพิ่นมีศรัทธาว่าเอาเข้าน้ำนี้เอาร่วมกฐินน้ำนี้ก็เลย ให้เพิ่นได้บุญนำกันนะ 300,000 บาท แต่เงินสดเท่านั้น 200,000 แล้วก็ อัน แบ่งเคิงเด้อเหมือนกันกระสู้กันกับผู้ใหญ่นะ บัญชีโบสถ์นะเงินก็ว่าไปอยู่ แบ่งเคิงได้บ่ภาษาสี่เว้ากันได้นะจะโจกตา <laughs> เอาเข้าโบสถ์เพิ่นให้สร้างกับโบสถ์บ่ อ่านห้องน้ำพระครูฟังกระจายแล้วก็ <laughs> เอาแบ่งเคิงเด้อจะโจกตีนจะโจกตาเดี๋ยวนั้น <laughs> เอาพร้อมแล้วได้เลขเผยแล้วว่า
ให้ก็พระเพิ่นจะทำพิธี อุปโลก พอแล้วพอแล้ว วาง วางยังบ่โลก ยังบ่รู้ว่าองค์ใดสิรับ วางซะก่อนจังนั้นมันพร้อมกัน
ฟังเด้อฟังเด้อ มีจับอึ๊บยึก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เอามาอีกเอามาอีกนิดนึง
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอียงมาอีกนิดนึงค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอามิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของคุณโยม
จะเห็น
แม่อนง
ไม่เห็น
เล้ง ราชนิกรแก้วดี
เจ๊ต้องเอียงมาอีก เจ๊ต้องมาทางนี้
พร้อมครอบครัวและ
เออหันมาอีก
ญาติธรรม
เบี้ยว
คุณวงทอง
นี่
ชัยสิงห์พร้อมครอบครัวคุณคำตือ ชัยวุฒิพร้อมครอบครัว
เห็นละ
คุณจิราพร คงอุดมพร้อมครอบครัว คุณอานนท์แก้วดี คุณ สุปานี บุญสิงห์พร้อมทีมงาน ด้วยญาติโยมชาวบ้านดอนต้นม่วงและญาติธรรมชาวบ้านใกล้เคียง ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะ พร้อมกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ที่จำพรรษาช่วงไตรมาสในอาวาสนี้ แล้วแลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาแต่นภาอากาศ ก็แลผ้า ตกลงในที่ประชุมสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตแก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรณาไว้ว่า ให้ภิกษุรูปหนึ่ง ประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการ มีบุพกรเป็นต้น ภิกษุรูปนั้น จึงสมควรเพื่อจะกระทำกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควร แก่ภิกษุรูปใด จึงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทิน ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอามิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระอธิการขจรศักดิ์อาตุพัทโทเจ้าอาวาสวัดศรีพิพัฒน์เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิ
ภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้จงให้สัทธปัญญาสาธุการะขึ้นให้พร้อมกันเทอญ สาธุ ถวาย
อ้าวถวายได้ไปเถอะถวายได้ถวายองค์ไหนเพิ่นว่าชื่อน่ะ อ้าวถวายพระอาจารย์สวดดู รับแล้ว สวัสดีค่ะ เป็นตุปัจจัยเด้
ถวายถวายไทยธรรม
ว่าปัจจัยถวายพระ
พระภิกษุที่มา
เอามาแล้ว
ร่วมคณะกรรมการเราถวายปัจจัย